สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับอ่ะอยู่กับเรานะครับทางช่องนะครับผมปานฝันแฟมิลี่นะครับผมนะครับก็กราบสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ก็สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม อ่า อันนี้ก็เป็นวันที่สองนะครับผมที่อ่าแม่หญิงนะครับผมกลับมาอยู่กับอ่าครอบครัวนะครับกับลูกสาวนะครับก็เป็นวันที่สองนะครับอ่าวันนี้นะครับพ่อควานได้อ่าพาแม่หญิงนะครับผมไปผูกที่ป่านะครับแล้วก็พอกลับมาก็พา อ่าเด็กอ้วนออกเดินนะครับออกกำลังกายนะครับเพราะว่าเมื่อวานนะครับพ่อควานไม่ได้พาอ้วนเดินนะครับผม <laughs> วันนี้ก็เลยอ่าพาเด็กอ้วนมาออกกำลังกายนะครับผมนะครับวันนี้เดินอ่าไปหน้าหมู่บ้านนะครับไปหน้าหมู่บ้านแล้วก็กลับนะครับแล้วก็ได้แวะนะครับไปหาอ่าพี่ยอดด้วยนะครับผม เอ็ม เอฟ ซี นะครับก็ อ่าอ้วนค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะนิ่งนะครับเริ่มที่จะนิ่งแล้วนะครับผม แต่ยังยังยังลังยังยังยังอ่าร้องหาแม่หญิงอยู่นะครับ <laughs> อ่าทุกทีนะครับผมตอนที่แยกใหม่ๆนะครับอ้วนร้องแค่ครั้งเดียวนะครับผม <laughs> ร้องแค่ครั้งเดียวนะครับเอ่อ พอแม่หญิงมาอยู่ด้วยได้กินเต้านม แต่ น้ำไม่ออกนะครับผมแม่แม่สีน้ำนมเด็กแม่หญิงไม่ออกนะครับแต่อ้วนจะดูดอยู่แบบนั้นแหละนะครับผม <laughs> เอ่ออ้วนจะดูดอยู่แบบนั้นพอไม่ได้ดูดเนี่ยเริ่มที่จะ หงุดหงิดนะครับผม <laughs> อ่ะกินน้ำแล้วนะครับผม นี่ก็เป็นอ่าถังส่วนตัวของเขานะครับผมเป็นน้ำอ่าของเด็กอ้วนส่วนตัวนะครับเวลา อ่าพ่อควานจะปล่อยน้องนะครับให้น้องไปกินเองนะครับอ่าเวลาร้อนนะครับน้องก็จะอาบเองนะครับแล้วก็ พ่อควานก็จะอ่าอาบให้ด้วยนะครับสายยางนะครับก็จะเป็น อ่ามีแปรงถูด้วยนะครับผมแม่แม่ เอฟ ซี นะครับอ่าอ่ะไปทำอะไรไปทำอะไรนะไปทำอะไรอ่านั่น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 ไปเคาะอะไรนะอ้วนไม่เอาไม่เอาลูกไม่เอา ไอ้ แล้วก็หกหมด มานี่นะ มานี่ก่อน มา มานี่ก่อน มานี่ก่อน ทำยังไงสวัสดีค่ะก่อนสวยๆ สวัสดีค่ะก่อนทำยังไง สวัสดีค่ะสวยๆก่อนสวัสดีค่ะก่อน ทำยังไงครับ ไม่ได้ให้หมุนมือสวัสดีค่ะก่อนสวยๆทำยังไงครับ บนสูงวางมือก่อนปัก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 ยกหัวด้วยโยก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 ไปเดี๋ยวดีๆเยกไปยกไปไอ้ เก่ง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 แล้วเก่งแล้วครับถอยถอยก่อนไม่เอาไม่เอา ถอยก่อนหมุนมือหมุนไปหมุนไปดีดีหมุนไปดีดีหมุนไปดีดี หมุนไปดีดี หมุนไปดีดี หมุนไปดีดีโอเคขอบคุณค่าก่อนสวยๆขอบคุณค่าก่อนสวยๆขอบคุณค่าสวยๆเอาใหม่ดิสวยๆก่อนลูกสวยๆก่อน เออ อ่ะยกหัวก่อนบนสูงยกหัวยกยกหัวยกไปยกไปยกไปดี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 ยกไป ยกไปก่อน ยกดีดีลูกดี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 ครับดีดีครับดีดีหมุนไปหมุนไปหมุนไปดีดีหมุนไปดีดี เออหมุนไปดีดีหมุนไปดีดีหมุนไปดีดีครับ หมุนไปดีดีครับเอ้ยขอบคุณค่าก่อนสวยๆคุกเข่าลงดีดีสวยๆเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิสวยๆก่อนสวยๆเอ้ย ถอยถอยก่อนถอยก่อน อ่ะ อยู่คนเดียวแม่หญิงอยู่ป่า อ่าเดี๋ยวตอนเย็นจะพาแม่หญิงไปอาบน้ำมูล นะครับเดี๋ยว อ่าพ่อควานให้แม่หญิงปรับ ปรับสภาพก่อนปรับตัวก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยว <coughs> หาวันดีๆนะครับให้เดินอ่าแม่ลูกด้วยกันนะครับผมนะครับให้เดินอ่าเดินเที่ยวเดินเล่นก่อนนะครับอ่าเพื่อให้ให้ชินก่อนนะครับแล้วค่อยอ่าเดี๋ยวพ่อควานก็จะพาไปอาบน้ำมูลนะครับอ่าแม่กับลูกเขาเนาะนะครับผมเดี๋ยว อ่าให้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 น้องได้เดินคุ้นเคยก่อนนะครับ ตอนนี้ยังยังปล่อยอยู่กับอ่าแม่หญิงอยู่นะครับ อ่ายังไม่ได้ออกเดินด้วยกันสองเชือกเนาะนะครับผมเดี๋ยวอ่าวันหน้าเดี๋ยวพ่อควานก็จะอ่าค่อยค่อยพาน้องออกเดินสองเชือกนะครับด้วยกันนะครับแม่ลูกอ่าว่าจะเป็นยังไงนะครับผมก็ฝากอ่าเป็นกำลังใจนะครับให้กับอ่าครอบครัวน้องปานขวัญด้วยนะครับผมเนาะนะครับก็ อ่าคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะครับกดติดตามนะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะได้ดูคลิป อ่าครอบครัวของน้องปานขวัญนะครับฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมฝากเป็นกำลังใจนะครับครอบครัวเล็กๆครอบครัวหนึ่งนะครับฝากติดตามด้วยนะครับผมช่วยแชร์ให้อ่าครอบครัวน้องด้วยนะครับผมนะครับอ้วนมา เอามา bye bye ก่อนมา bye bye ก่อนมามามา อ้วนมา มาเร็วมาลูกมาเร็วมาเร็วเออ bye bye ก่อนบนสูงบนสูงก่อนบน บนสูงแหมไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> บนสูง <coughs> บน บนสูงบน ไม่ใช่บนสูงก่อนไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ดูดูดูไปทำอะไร <laughs> อ่าขอบคุณค่าก่อนสวยๆ bye bye ก่อนขอบคุณค่าก่อน ขอบคุณค่าก่อนสวยๆขอบคุณค่าสวยๆ โอเค bye bye ครับ